ปี 40 เกิดวิกฤตการเงินสถานการณ์ของที่ร้านแย่มากทางร้านต้องจ่ายดอกเบี้ยเดือนละ 200,000 งานก็น้อยยอดขายตกกำไรจ่ายค่าดอกเบี้ยแทบไม่มีทาง หลวงพ่อเคยสอนว่าสิ่งที่เราพบเจอในปัจจุบันนี้ก็คือภาพสะท้อนในอดีตของเรา มันเป็นกรรมของเราที่เราทำมา เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ตรงจุดอย่าไปทำกรรมเก่าให้มันเป็นกรรมใหม่ ผมมีโรคนอนไม่หลับนอนยังไงก็นอนไม่หลับตอนหลังมานั่งสมาธิก่อนนอนช่วยได้หลับได้ดีขึ้นเราตื่นเช้าตี 5สวดมนต์นั่งสมาธิทำให้เราสงบขึ้นถ้าเราไม่เข้าวัดก่อนหน้านั้นไม่มีสมาธิสติคงจะแตกปัญหาอะไรที่เราแก้ได้เราก็จะแก้ไปอันไหนที่แก้ไม่ได้ก็ปล่อยให้เวลาแก้ผมลูกหลวงพ่อไม่ได้คิดฆ่าตัวตาย ปี 40 เราโชคดีได้เข้าไปเป็นแฟรนไชส์คอนกรีตของ CPAC ผมเป็นรายแรกของจังหวัดเชียงใหม่ในโลกนี้ก็ยังไม่เคยมีแฟรนไชส์โรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆทำให้เรามีรายได้สูงขึ้นที่จะมา support หนี้สินทำให้เราสามารถเงยหน้าอ้าปากได้ ที่เราได้มาเพราะบุญภายใต้วิกฤตเราจะได้ธุรกิจใหม่มาตลอดจากธุรกิจขายวัสดุก่อสร้างตอนหลังมาเรามีธุรกิจโรงงานคอนกรีตอีก4แห่ง ตอนนั้นเทคอนกรีตที่สภาธรรมกายใช้คอนกรีตผมรวมไปถึงแผ่นพื้นที่ปูก่อนเทคอนกรีตเสาสภาแต่ละต้นเป็นคอนกรีตกำลังอัดสูงมากผมสั่งคอนกรีตคลองหลวงเทที่วัด การที่ผมมีส่วนร่วมสร้างสภาธรรมกายสากลอยากจะร่วมบุญกับหลวงพ่อเป็นสถานที่สร้างคนดีให้กับสังคมจะเป็นแหล่งรวมของคนดีที่จะมาปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธิทำให้เรามีสติในการดำเนินชีวิต ทำให้ผมจากโนเนมกลายเป็นผู้แทนจำหน่ายใหญ่ที่สุดของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยมียอดขายสูงสุดเป็น1 ใน 10 ของภาคเหนือจากยอดขาย 20-30 ล้านปีนั้นผมขายได้200 กว่าล้าน ผมสูบบุหรี่ตั้งแต่เรียนหนังสือแล้วก็สูบมากขึ้นวันละ2 ซองตื่นเช้ามาไอพอเข้าวัดเขาไม่ให้สูบบุหรี่ผมไปต้องไปสูบบุหรี่ก็อายเขาก็เลยตัดสินใจเลิกอาศัยว่าได้ขอพรหลวงปู่ขอให้หลวงปู่ให้กำลังใจเราก็เลิกได้28 ปีแล้วเพราะก่อนหน้านั้นลูกเมียขอยังไม่เคยเลิกก็ยังแปลกใจตัวเองว่าทำไมถึงเลิกได้ ลูกชายกับลูกสาวก็เข้าวัดพร้อมๆกับผมได้ฝึกสมาธิกับพระอาจารย์ตั้งแต่เด็กโดยเฉพาะลูกชายไปบวชสามเณรทุกซัมเมอร์ลูกสาวไปเป็นธรรมทายาทหญิงเหมือนกับว่าเราให้วัคซีนกับเขาเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาเขาจะต้องไปเจอสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีเขาก็จะได้รู้ว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรเขาก็ไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางเป็นคนดีของสังคม จริงๆแล้วตัวเงินไม่ได้บอกเหตุว่าเราประสบความสำเร็จหรือเปล่าการใช้ชีวิตที่มีความสุขมากกว่าที่จะทำให้เรามีความสุขสิ่งนี้ได้มาจากคำสอนของหลวงพ่อที่เราเอามาปฏิบัติ